สวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกับช่อง chanu comgun ครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาต้มยำกุ้งนะครับ ต้มยำกุ้งน้ำข้นครับ มาครับ จัดไปแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง ก่อนอื่นก่อนอื่นก็ใส่นะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับพี่น้อง เกลือเทศครับ เครื่องเทศของเราครับ เพื่อความหอม สมุนไพรครับพี่น้อง เครื่องต้มยำครับ จัดพริกเผาไหมครับพี่น้อง จัดไปเร็วๆครับพี่น้อง พริกตำลงไปครับ ชูรสลงไปครับ ผงนัวของเรา ตาลทรายครับพี่น้อง เพื่อความหวานกลมกล่อมครับ เอาน้ำปลามาครับพี่น้อง จัดลงไปครับ พอประมาณครับพี่น้อง จากนั้น เห็ดนะครับ อันนี้ใส่เป็นเห็ดนางฟ้าครับพี่น้อง ใส่ลงไปครับ รอให้น้ำเดือดสักครู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวกุ้งลงไปมันจังสิบ่คาวแล้วครับเนาะ แป๊บนึงครับพี่น้อง ต้มยำน้ำข้น จัดไปแบบแซ่บๆครับ แก๊สปิกนิกมันคอยครับพี่น้อง ใส่เวลาจักหน่อย มันคั่วหอมๆกันแล้วครับกำลังเดือดครับพี่น้อง อดใจรอแป๊บนึงครับ เฮ็ดกินไหมนะครับเมนูนี้ แซ่บหลายครับกินกับข้าวสวยข้าวหยัง ถือว่ารสเด็ดเลยครับพี่น้อง ต้มยำกุ้งอาหารประจำชาติของเรานะครับเนาะ ดังไกลไปทั่วโลกแล้วครับ มาจัดไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง ไปสิได้ที่แล้วครับ เดือดขึ้นแล้ว พี่น้องพากันกินข้าวไปนอกครับเนาะ จัดเบิ่งนะครับต้มยำกุ้งนี่แหละ สดร้อนๆนี่ มีแห้งหลายครับ เอาได้ทีแล้วครับพี่น้อง เอา ได้ที่ก็จัดลงไปครับ จัดลงไปครับพี่น้อง รอให้เดือดสักครู่ครับ คนนะครับเด้อเดี๋ยวมาที่ข้าวครับ ได้ที่แล้วก็ บักนาวมาครับพี่น้อง จัดลงไปครับ เนี่ยจุกๆหอมๆของเรา อ๋อได้ที่แล้วก็ ปิดไฟครับพี่น้อง จัดนมลงไปครับ นมข้นครับพี่น้องเอ้ยนม <laughs> นม นมสดครับพี่น้องว่าพีชครับเอาใส่ลงไปครับ คนอย่างน้อย โอ้ตา นี่แหละครับใส่ ต้นหอมผักชีลงไปครับพี่น้อง เดี๋ยวความน่ากินครับ พริกทอดครับ ใส่ลงไป สีสันมากครับพี่น้อง เติมพริกเผาลงจักหน่อยครับ ความสวยงามเลยพี่น้อง ได้ที่แล้วครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับเนาะ สวยมากครับ แซ่บๆไปครับ เอาพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง นี่นะครับ ต้มยำกุ้งน้ำข้นครับพี่น้อง จัดไปแบบแซ่บๆแล้วครับ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งครับพี่น้อง เมนูนี้ถือว่าเด็ดครับ ของแซ่บของไทย จัดไปครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มา ติดตามรับชมนะครับ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้อง แซ่บจวดสะดวกใจ จัดไปคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะครับ สวัสดีครับ